สวัสดีครับผม กับผม โบอีสานครับผมในช่อง จัมโบ้คอร์ดDครับผมเมื่อนี้ มาส่งไอ้ไส้เพิ่นกลับไทยแลนด์ครับผม เฮ็ดงานอยู่อิสราเอลครับผมตอนนี้ครับ กับก็มา ส่งไอ้ส่งไส้เพิ่นสิกลับ ไทยแลนด์วันที่ยี่สิบสี่นี่ครับผมครบสัญญาจ้างห้าปีสามเดือนครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมในอิสราเอลครับ ครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่อิสราเอลครับพี่น้อง อีก ปีหนึ่งก็จะได้กลับคือกันครับ เมื่อนี้มาส่งไอ้ส่งไส้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ฟาร์มงัวครับพี่น้องนี่ ห้องพักกะติดฟาร์มงัวนี่ครับผมพี่น้อง เออฟาร์มงัว วัวนมครับ โรงงานใหญ่ครับค่าแรงดีครับหม่องนี้ เงินดีค่าแรงดีภายในอยู่หม่องนี้สบายครับ เอา ต่อกันเอาผู้ใดว่าสิกลับไทยเนาะ โอ้เด็กครับผมกาไส้ไอ้กาไส้นี่ครับผม นี่นี่นี่ไอ้กาไส้ครับผม
เออฝากเนื้อฝากตัวเด้อ
นี่ ครับผม สิไปเป็นเสียครับรถดำอยู่บ้านเนาะท่านครับคนอุดรว่าเนาะ อุดร
ครับผมผมคนอุดรครับ
อำเภอ
อำเภอสังฆองครับ
อำเภอสร้างคอม
จังหวัดโอ้ยบ้าน
เอาบ้านนี่วะ
โอ้บ้านสังคอมเตะ
เออเอามาสัมภาษณ์ง่ายๆล่ะอำเภอไปรถ
อำเภอ อำเภอยังก่อนลืม
อำเภอสังฆอง
อำเภอสังคอมโอ้ยข่อยก็บอกลงลงลืม
ผู้ใดแพ้มันก็ไปล่องแพเด้อครับ
ลองแพเนาะ
ล่องแพ
เขาลองแพอีหยังเท่านี่
แค่อ่างน้ำพานครับผม
ล่องแพ
อ่างน้ำพันโอ้เฮ้ย
อ่างน้ำพานครับพื้นที่อยู่สองพันกว่าไร่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่างน้ำพัน ข่อยเคยไปอยู่ดิ
ฟังไง
ครับผม
จุ้ยใกล้น่ะเป็นบ่
ครับผม
ไปแล้วอ่างน้ำพันน่ะที่มันเป็น
ไอ้เพิ่น
น้ำลึกๆใสๆมันได้จานหน่วยเห็นบ่
แม่นครับผม
คนไปหลาย
พื้นที่สองพันกว่าไร่ครับอ่างน้ำพานนี่ครับ
เออแดงบ้านมื้อเจ้าอยู่หัน
บ้านผมอยู่หันล่ะครับ
โอ้ยหาขัวเอ้ย
บ้าน เมืองนอนเลยเหรอครับ
ไปเที่ยวอยู่
โอ้เจ้าแวะไปหาข่อยเนาะ
ไปเที่ยวนึงแล้ว อ่างน้ำพันโอ้สุดยอดแล้ว มองสุดยอดแล้ว นี่ครับผม
โอ้เลยยุ่งระบาดนะ
ผู้อยู่ตอนนี้ครับผมนี่
ไอ้ม่วงเนี่ย
ไอ้ไส้ผู้นึงกินงับงับพวกปากไอ้เคียงครับผม
เรามากินไก่ตัวครับ
ไอ้เคียง
กินหมาจ้า
อุ้ยไม่กินเพื่อน
นี่นี่จานนุยจานนุยครับผม
ไก่ไปกันเลย
จานนุย
เนี่ย
ไอ้เคียงนี่ไอ้เคียง ไอ้ไทยเพิ่นอยู่สกล
พูดผู้ใดมักเลขเลขออกงวดหลังง่วงแต่เพิ่งเนี่ยยังเลขอ่ะ
เอาไรกันตัวไรกันตัวซื้อยังเนี่ย
ครับผมสุพรรณสกลนคร
สุพรรณสกลนคร
โอ้ยสวัสดีครับเบ้าเท้าน้องบัวลำพูครับโอเวอร์แมนโอเวอร์พีพิษอิสราเอลน้องบัวลำพูครับผม
บัวลำพูไอ้ไส้เลยครับ
ผมอุบลครับ
อุบลไอ้ผู้นี้คดีกลับกันนี่ผู้นี้ไอ้พ้นกลับพร้อมกันสองคนนี้ครับผม สองคนนี้กลับพร้อมกัน เดี๋ยวคนหนุ่มน้อยครับผมนี่ ไอ้ปอน
บ้าน
ยังอยู่
นะครับให้ครับ
นี่ไอ้อาร์ต
โคราช
เสียอาร์ต
ไก่เพิ่นซื้อดอกครับเนี่ย
เสียอาร์ตโคราชยังอยู่ตัว
มาขอไก่เพิ่นอยู่
อีกปีกว่า ครับ ครับวิวบรรยากาศตอนนี้อยู่อิสราเอลครับพี่น้องกำลังเข้าฤดูฝน สวัสดีครับผมผู้นี้ก็เฮ็ดงาน ยังว่าท่านได้ว่างปานใด ค่างานเลี้ยงงัวอยู่นี่ มีสามคนครับอยู่ฟาร์มงัวฟาร์มนี่ ค่าแรงดี
ดูแลละวันวันดูแลว่า
เรื่องงาน
เอ็นกลับบ้านไปเมืองไทยเนาะ
เมื่อนี่เป็นเมื่อสั้นวันดี
เขาก็มี การผูกข้อแขนกันตามรักษามรดกเข้าไว้นะ กลับบ้าน บ้านเขานี่ กลับไปก็เฮ็ดธุรกิจเขา ดูแลกันไป
ครับตอนนี้ก็เริ่มผูกแขนกันแล้วครับผมสองคนนะครับจิกลับบ้านครับ ผู้นั่งเก้าอี้สองท่านเนี่ยครับจิกลับบ้าน
เขาเฮ็ดกิจกรรมตามคนไทยเฮาล่ะที่เฮ็ดมากันตลอด
ทานรวยนะ
ไทยอยู่ครับไทยอยู่ครับ ที่ลึกๆนะครับ
กลับก็ดีใจครับที่
ไม่
สองคนนี่หมู่บ้านเฮาล่ะกลับพร้อมกัน
ครับ
ไอ้พ้นครับครับไอ้ก้าครับผม ผูกคอต่อแขนกลับบ้านครับ
เดี๋ยวยุ่งอะไรพอไม่พอ
ใช่
เรียนมาหลายเด้อ
ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกากับน้อง
ไม่หลายฝั่ง ไม่หลายฝั่ง
อันนี้ซ่องกันโบอีสานครับจัมโบ้คอดีครับผม ซ่องบ่ท่านได้ดังบ่ท่านได้มีหยังนะครับบ่ท่านได้ผ่านกดอิหยังครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับดันในซอยนะครับ
มันขาด
อยู่เขตใดที่กลับพร้อมกันก็คือเลี้ยงฉลองกันมื้อนี้
เออบอกเราพูดได้ไหมว่า
วันที่ยี่สิบสี่นะครับกับ หลายคนนี่หรอกครับวันที่ยี่สิบสี่ที่ฮอดนี่ครับ
ผู้คิดพูดนั่นไหมครับคิดพูดขี้กาก
ในเขต ในบอยในเขตในประเทศอิสราเอล
ผู้ล่าผู้ล่า
ไทยฟาร์มงัว
ฟาร์มงัวผู้ล่าครับ
ฟาร์มงัว วัวนมครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมาไทยไอ้หน้างานให้สู้เบิ่ง เฮ็ดหยังเนี่ยหน้างาน แล้วมื้อนี้ส่งอ้ายเพิ่นกลับบ้านครับ
ปัญหากับคนอยู่นะ
แห้งเมื่อบ้าน
คนอยู่กับ
เมื่อบ้านเนาะ
ใจปัญหา
อยู่นั่นใจหายน้ำตาไหล
เจอปัญหาเจอปัญหา ปลาใหญ่น้ำ
เนี่ย เท่ากับเป็นเรื่องจำไปครับ
การป้องกันนี่แหละครับ
ผู้นี้เพิ่นก็ได้รับบาดเจ็บด้วยอันนั้นครับผม
ไอ้คนขี่รถแรง
ไอ้เพิ่นได้รับบาดเจ็บขี่จักรยานตกไอ้คลองน้ำครับผมนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยเพิ่นมาออกแล้วเนี่ยเพิ่นมาออกกำลังกายครับเตะบอลจนขาพลิกขาแพ้มันนะครับโอ้
พากันขี่จักรยานซ้อนสองจักรยานไฟฟ้าครับมันเร็ว ทั้งที่กลับบ้านทั้งที่ได้รับบาดเจ็บ
บอล
ครับ ไอ้เพิ่น
นัดไป
อย่าให้เมียอย่าให้แม่อย่าให้แม่เจ้ายังมีน้ำตามีเฮีย
ไปปะเนี่ย ไปดิ
ไป
อย่าให้กล้าอย่าให้ การลูกผู้ชาย
มันก็ธรรมดาเนาะมันจากกันเนาะจากกันยัง
น้ำกัดเด้อ
เดี๋ยวต้องการ
แม่เราควร
หนองบัวครับผมหนองบัวครับหนองบัว
หนองบัวน้ำมือ
เก็บบัวแล้ว
ทีมงานเขาคณะลงมากเหมือนนะครับ
ไปกัน
งานน้ำตรงนี้
ไปไกลซ่อมฝีมือไว้
งาน
สู้กัน
หาโมงกัน
มีมันไทย
ไปเรื่อย
ฮะทำลาดิ เจ้าเสียงลาเจ้า
โอ้ยมันไหลสดเลยจะบอกโม่โอ้ปัจจุบันเขาแค่ว่าซ่อมมือเนาะซ่อมมือ
ซ่อมมือ
ซ่อมมือซื้อ เขาไม่รู้ดอก
ไอ้สด
ขอบคุณนายทรายเด้อที่มาทุ่งแช่ตาม
ไทยอุดรครับไทยอัน อุบลครับ
อุบลครับอุดรครับนี่
พี่พี่นาซีหานายกอาเดอร์
ชี้หยัง
นายกอบตอาเดอร์เปลี่ยนเด้อ
สี่ปีนายกอาจิไปลงการเมืองครับ
กลับไปเวทธุรกิจยังไงพ้นกลับไปเวทธุรกิจยังไง
โอ้ยถูกบ้านถูกไรคนละ
บ่ผมมาไฟผู้แข่งครับผมไม่ได้พูดอยู่
ไปเด้อ
ผู้นั้นเสียแล้วดำครับผู้นี้สิไปธุรกิจปลูกมันท่าน
ติดพี่ไปไหม
อันนี้ซุปไป
โอ้ยไม่หอดผมมือหอด
ซุปซุปยังทีนี้ซุปไง
มาเป็นว่าทำไปที่สุดเนี่ย
ประชาธิปไตยครับผม
ห้างกว้างอยู่อ่ะ
อ๋อทำรูปแน่จังหน่อยเนาะ
ไปที่ว่าร้องเพลงดอก
มาเด้อขวดเอ้ย
เออเออ
วันไปตกคอตกคอน้ำอยู่ใส่กะกลับมาแล้วก็กลับบ้านน้ำกันเด้อขวัญเอ้ย
มาเยอะมาเยอะคนเอ้ยขวัญขวัญขวัญ
โอ้ยเนาะ
วักเงินวักว่างวัก วักเขามาดิ
เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวเขียนวิดีโอให้เบิ้งไม่ดอกครับช่วงนี้ซ้ำนี่ก่อน
เก็บไอ้พักกันให้สักทีเนาะบัดนี้เนาะ ไอ้พักไอ้หัวละพัก
มามามาโอ้ยบ่บ่ไม่หรอกมามามา มา มาไปซื้อดอกนี่ดอกนี่ดอกเกี่ยวกัน
เดี๋ยวเขาคือเขาบี ใช่กันเว้ยมันให้เรา
คนใหม่เนาะ ดีดีแง่
ทำอะไรก็ดีเบิดละว่าแต่เขามาอยู่กันเออ
บ่ได้ว่าผู้ว่าผู้ดอก
แม่น
เออทำไม่ได้เว้ยมีท่านนี่ ทีนี้ทำไม่ได้ว่าต้องต้องมองไม่เลย ทำไม่ได้
ก่อน
ที่มัน
เจ้าเหือนนะ ทางใหม่ๆลังไหลเที่ยมาก
ว่าแต่ได้มาน้ำกันมันดีแล้วมา
ถ้าลูกเจ้าเนี่ยมัน บ่งี้หรอก เอาใจมากก่อน อืมแต่มันถอดทีเดียว
แมนอยู่
เจ้าเหือน นี่กิจการของกับไปเฮ็ดไปนะอยู่ดีไม่แห้ง
เมื่อไหร่
คนมาโลกมันหมาเนาะ มากันเลย ที่มันทางเทียมันกับบ่ได้เตรียมมากนะ
บริบาลครับบริบาลกันบ่ส่งพ่อใจแล้ว
เออล่ะ
บ่บ่ไปพันนี้บ่ส่งซื้อพ่อใจแล้ว
มาหากันก็พ่อแม่ล่ะ
บ่เป็นหยังเพราะว่า
อันนี้ของอยากอายเด้
บ่เป็นหยังเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าขั้นไม่อยู่นี่ไหม
เออล่ะ
คนเฮามันไปซอยเรือกันที่เดียว มีโอกาส
บ่บ่กล้าไม่อยากมันกับเจ้า
โอ้ยไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวคือมาส่งไปอย่างนี้ก่อนพ่อใจอยู่
บ่ได้เตรียมมาก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เขาไม่ได้ที่เดียวอยู่นี่
บ่อยากอายบ่อยาก
บ่บ่
บ่บ่
บ่ยังบ่ยัง คนเขาบ่มาเกิดเขามาน้ำกันยิ่งดีเออ
บ่เป็นหยัง
มันแสดงความยินดีกับกันนี่สุดยอดแล้วเนี่ย
ต่อต่อไปเสียเสียขาหวาน
เรือข้ามวางนะครับเนี่ย
ขามหวาน
แห่งเมือง
ขามหวานซัมนี่แต่ว่าควรจะไปหาซัมพี่
โอ้ หนองบัวลำพูครับ เสียมาคำหวานจากเมืองหนองบัวลำพู
เสียขามหวาน
กลับบ้านเราเด้อ
เมื่อน้องกูก็แก้วแก้วบัวบานเนี่ยพี่เป็นเหมือนขามหวานเนี่ยเหมือนมะขามหวานอย่างเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
สามบาทติดต่ออย่างนี้ เบาสวนได้
มาเด้อคนเอ้ย
มานะควรนะ
ยี่สิบสี่เนี่ยเมียบ้าน
ไป
น้ำจิ้มน้ำไก่
เอ้ยอยู่ที่นี่
เจ้าไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยเจ้าไปจ้างเขาที่มาที่
กูอยู่กับสูต่อไปค่อยนะว่าล่ะว่าใคร
ไอ้ไปแต่งเลย จึ๊ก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 หมดนะ
มาอยู่กับทิ้งกับเนี่ยกับตัวเด้อ ที่ยี่สิบสี่นี่สิเมียแล้ว
เจ้าไปได้
ฟังไก่เอ้าเดือดเลย
เมื่อกำไก่ฟังไก่หกห้าแล้วมาหกห้าแล้วกลับหมดแล้ว
ความร่างกายแข็งแรงทุกคน
ถ่ายรูปถ่ายรูปนิ่ง
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บขอถ่ายรูป
เอาอีกรูปเดิมเนี่ย
เอารูปนิ่ง
เออรูปนิ่งรูปนิ่ง
มันมีสีขาวอยู่ครับไอ้ครับมันมีสีขาวมันกดอัดถ่ายรูปได้
ถ่ายตัวมันมาเข้าตัวมัน
สีขาวเห็นปะ
มันไล่รูปไปแล้วเนาะเป็นวะ มาตัวมาตัวมามุมกว้างกันเด้อขอโทษนะครับผม
วิดีโอยังทำงานอยู่เราถ่ายรูปได้อัตโนมัติสีก็ได้
ไทยไทย
มามุมกว้างครับ
เนี่ยเมียพ่อครับ
มาเข้าตัวไปกว้างเลย
บริใจกันก่อนครับฉันก็ปวดก่อน เขาเสียใจหลุดที่ว่าเขากลับบ้าน
เข้าใจอยู่มัน
คนมาบ้านตัวเนาะไปอยู่กับตัวไป
สามสองหนึ่ง action
ถึงเวลาก็ต้องกราบมนุษย์
โอ้เสียตายยาก
ผู้ใดเปิดแบบไหม คนงานใช้เจ้ายังไม่สดของเอง มันคงไม่ยังหรอมันก็
มันเหรอแล้วยี่มันเนี่ย
ไปห่างใหม่ก็ได้
แล้วเมื่อตัวเก่าแล้วมันเป็นบอกพี่เป็นมันคือเก่าแล้ว
แต่ว่าเจ้าจะไปลาดูได้พอตอนที่หามันตายได้พอเวลาได้
นะยังมีเวีย
มามามาถ่ายรูปมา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 
มาถ่ายรูปกับถ่ายรูป
มาไม่แค่มามา
ของหลบแล้ว
เป็นไทยต้องนี่มันเขียนกล้องไม่ต้องเฟียน เดี๋ยวให้ฟังให้
ห่วยหาของยังมีพอขาดหาของโม่เลยมีพอเงิน ช่วยต้องหาของ
ไปกล้องมันนี่ให้มือเนี่ยไม่เห็น
เอ้ยเมื่อวาน
ตามแข็งเลย
โอ้ยเงินผูกแขนเนี่ยเหรอพี่เอาไว้ก็เจ้าซะเอาไว้ก็เจ้าซะ
ใส่ขวางมันเป็นไฟ